พี่ฟิวรู้จัก mod Dynamic Light ที่ทำให้ผู้เล่นสามารถตัวเรืองแสงได้โดยเพียงแค่ถือ torch หรือเปล่าครับรู้จักสิ mod นี้มันระดับตำนานเลยนะ โอเคเลยเพราะว่าวันนี้ผมมีคำถามมาถามพี่เยอะแยะเลย โอ้โห มันมาท่านี้อีกแล้วไอเหลี่ยมคำถามแรกก็คือพี่สามารถทำให้หมาจิ้งจอกมันเรืองแสงได้ไหมอ๋อนี่คำตอบก็คือ ผมยังถามไม่เสร็จครับพี่อ๋อขอโทษครับน้อง คำถามต่อไปก็คือถ้ายิง Spectral Arrow ใส่ม็อบตัวมันจะเรืองแสงไหม โอเค อันนี้ไม่รู้แฮะ และในขณะเดียวกันถ้าเปลี่ยนโจทย์จากยิงม็อบเป็นยิงหินเนี่ย หินมันจะเรืองแสงหรือไม่อ่ะฮะคำถามหมดหรือยังยังไม่หมดครับ โอ้โห มันตอบเร็วเลย คำถามต่อไปก็คือตัวของ creeper เวลามันจะระเบิดเนี่ย มันจะมีแสงออกมาจากตัวมันไหมเออ อันนี้ไม่ชัวร์แฮะ และคำถามสุดท้ายก็คือ ถ้าถือ torch ลงไปใต้น้ำแสงยังจะออกมาหรือไม่ โอเค อันนี้ถามหมดแล้วเนาะ ใช่ครับพี่เชิญตอบได้เลยครับ โอเคสำหรับคำถามแรก วิธีทำให้หมาจิ้งจอกมาเรืองแสงก็แค่จุดไฟใส่มันไง เฮ้ยพี่ขอวิธีที่มัน soft ลงมากว่านี้หน่อยออกก็ได้ อีกวิธีหนึ่งก็คือโยน gold berry ไปให้มันแล้วให้มันคาบ เท่านี้ตัวมันก็เรืองแสงแล้ว ส่วนสำหรับ Spectral Arrow นะ ถ้ายิงใส่ม็อบแบบโดยตรงเลยอะตัวม็อบมันจะไม่มีเอฟเฟกต์เปล่งแสงออกมา แต่ว่าถ้ายิงตัว Spectral Arrow ไปใส่หิน มันจะเรืองแสงออกมาครับ และในส่วนของ Creeper เนี่ย เวลามันจะระเบิดเนี่ย มันจะไม่มีแสงเปล่งลงไปที่พื้น และสำหรับกรณีถือ torch ลงไปในน้ำมันก็จะไม่มีเอฟเฟกต์เปล่งแสงใต้น้ำเช่นกัน แล้ว